สวัสดีครับน้องๆวันนี้หลังจากที่เมื่อวานนะครับพี่ไปซื้อการ์ดไอ้นี่มาเนาะของ Animate นะครับเป็น Premium Card Collection นะครับ เป็นการ์ดอุลตร้าแมนนะครับของไอ้แถมหมาฝรั่งคิดๆนะครับสมัยพี่เด็กๆเลย ไม่รู้ว่าน้องๆมีใครทันกันหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็จะมีลุ้นการ์ดเป็นการ์ดเลเซอร์นะครับสามใบ ด้านหลังกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หน้ากล่องไม่เหมือนกันด้วยนะ มีซีโร่มาหลุดมากล่องหนึ่ง แล้วเราลองเปิดนี้กล่องแรกก่อนนะครับ กว่าจะกรีดได้ นี่ทำดีนะครับ เขามีสมุดเหมือนเป็นสมุดการ์ดมาให้เลยนะ ในกล่องก็จะมีหมากฝรั่งหนึ่งอัน นี่ นี่ครับ เป็น Ultra Galaxy Fight นะครับ การ์ดคอลเลกชัน นี่ ด้านในก็จะเป็นเหมือนสมุดสะสมการ์ดมาให้เลยนะครับ มาเรามาลุ้นกันใบแรกนะครับ ฟิง เฮ้ย เอส เอส อาร์ ปาด เฮ้ย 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 ว่าไป เดี๋ยววางไว้ก่อน ใบที่สองครับ อ๋อ ใบนี้เป็นเลเซอร์ครับ อุลตร้าแมนโรโซ ใบนี้ก็น่าจะเป็นธรรมดานะครับ เอ้ย G Darkness อืม อาร์ G Darkness นะครับ เฮ้ย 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 กล่องนี้คุ้มว่ะ <laughs> กล่องนี้คือโคตรคุ้มได้ เอส เอส อาร์ ด้วย เดี๋ยวเรามาดูครับกล่องต่อไปนะฮะ เฮ้ย นี้ต้องไปเลือกหน้าที่เป็นหน้ากล่องเซโร่ป่ะเนี่ย นี่ครับ โอ้อันนี้ อันนี้หน้า หน้าเหมือนกันนะครับ ทำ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 ปั๊บ เฮ้ย <laughs> อุลตร้าแมนบอย เป็น R ด้วยนะครับ เป็น rare ด้วยนะ เฮ้ยย่า โอ้นึกว่า เอส เอส อาร์ โอ้ยนี่สวยมีเลโอเลยพี่อยากได้เลโอมากเลย เป็น เป็น main เลโอเลยนะ เอส อาร์ อีกป่ะ อ่า อันนี้เป็นธรรมดานะครับอุลตร้าแมนลูโซ อันนี้ถือว่าคุ้มนะครับ การ์ด การ์ดนี้ทำดีเลย อันนี้คือการ์ดที่จริงใจครับบอกเลย เนี่ยจริงใจเป็นไงล่ะ Nexus ธรรมดามาเลย เอส เอส อาร์ ต้องมาแล้วปะ ว้าว สวยสวยสวย ปั๊บ เป็นไทกะนะฮะ นี่สวยงาม บ่ะอย่ารอช้า ต้องไปเลือกที่เป็นกล่องหน้ากล่องเซโร่อีกนะครับ กล่องที่เป็นเลกูลอสนี่ มีเลกูลอสอะไรนี้ก็ ไม่ค่อยนี่เนาะ ต่อครับ อีกแล้วเนี่ย ซ้ำเนี่ย โอ้อุลตร้าแมนออฟครับเบิร์นเบิร์นเบิร์นไม้ ปูด สัตว์ประหลาดก็สวยไม่คิดว่าจะมีสัตว์ประหลาดนะคิดว่าจะมีแค่อุลตร้าแมน กล่องสุดท้ายท้ายสุดนะครับของวันนี้วันนี้จัดมาห้ากล่องนะครับได้ เอส เอส อาร์ เลยแตก วันนี้สวย มอฟึบ ยาเป็นเจ้าแม่อุลตร้ากลางบาลีครับ เป็น Type R เนาะ rare โอ้ อุลตร้าแมนสกอตเหรออันนี้ไม่เคยเห็นแฮะไม่รู้จัก แต่เป็น R นะครับเป็น rare ใบสุดท้ายครับ ฮิโย อุลตร้าแมน Z นะครับแกมมาฟิวเจอร์ สวยนะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ ถือว่าภารกิจ success นะครับได้ใบนี้ใบนี้ก็คือใบ promo หน้ากล่องนะ นี่เห็นไหม ใบ promo หน้ากล่องครับใช่ปะไม่ใช่ดิ ใบ promo หน้ากล่องเป็นในนี่ มีเซเว่นด้วยใช่ปะ เดี๋ยวเราต้องตามหาให้ครบนะครับตัว เอส เอส อาร์ นี่เป็นอุลตร้าแมนนี่สวยเลย เดี๋ยวไปข้างหน้ามาเปิดกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ